สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่คู่สู่คุณ พบพอกับช่องสามารถหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพอกันมื้อนี้อากาศเช้าเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกแปด จ้า หนาวหนาวค่ะ มื้อนี้หนาวคักอีหลี สิบสี่ องศา สิบห้า องศา หนาวเย็นจ่อยๆ ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อค่ะ อากาศเปลี่ยนแปลง อากาศหนาวหนาวนี่ โรคภัยไข้เจ็บมานำอากาศหนาวเด้อจ้ะดูแลสุขภาพร่างกาย ทางใดเป็นจังไหนแน่น้อจังหวัดใดหนาวบ่ค่ะเม่นไต่คลิปมาเนี่ยเด้อค่ะ เก็บเกี่ยวแล้วน้ำก็ยังไหลอยู่พี่น้องจ้า เบิ่งโลดค่ะน้ำยังเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่จ้ะ ฝนมันมาหลาเนาะจ้ะแต่ว่าปีนี้ขาดทุนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยค่ะไถค่ะเกี่ยว เข่าบ่ได้ค่ะส่วนน้ำสิมาเข่าตายเบิดหรอกค่ะ น้ำมาก็ยังดีเด้อค่ะได้เกี่ยวนี่ เนี่ยน้ำกะท่านได้ลดค่ะปลากะยังท่านได้เข่าบ่อเข่าสางเด้อค่ะ คลิปนี้สาวนาหยิบยกตัวเลขของมาชัวเก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีมาฝากพี่ตอนน้อง งวดว่างหันเพิ่นบ่ได้ลงเด้อค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่ได้ลงค่ะ เพิ่นว่าเลขหลุดหลายเพิ่นก็เลยหยุดงวดหนึ่งแล้วเพิ่นก็งวดนี้เพิ่นส่งมาให้สาวนา เอามาเว้าเว่ๆเว่ๆฝากพี่ตอนน้อง ยังย้ำเหมือนเดิมทุกคลิป ทุกวิดีโอยังคงเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ แบ่งปันมาเป็นแค่แนวทางเลขทั้งมาชัวเก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีบ่หลายคู่ดอกค่ะเพิ่นก็สิเน้นให้คู่หนึ่งบนแล้วก็คู่หนึ่งล่างประมาณนี้บ่เกินนี้คู่สองคู่ประมาณนี้จ้ะ คลิปนี้ก็เป็นสัญจรพี่น้องค่ะงวดนี้หนึ่งธันวาคมนี่เป็นสัญจรกะ พิจารณาจอบซ้อมเบาได้เบาค่ะลงทุนแต่กำลังเจ้าของพอสิลงทุนได้เด้อค่ะ ตัวเลขอเอกงวดนี้เพิ่นก็ส่งมาให้อยู่ค่ะเดี๋ยวสิแยกเป็นคลิปเนาะค่ะฝากพี่ตอนน้องเป็นคลิปเป็นคลิปเป็นเซียนเป็นอาจารย์จะได้บ่สับสนจ้ะ แต่ว่าคลิปนี้เนาะค่ะ สาวนาเอาตัวเลขของมาชัวเก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีมาแบ่งปัน ฟังให้จบฟังให้เข้าใจแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นหรือผู้ใดฝันเด็ดฝันดีฝันดังอยากแบ่งปันในช่องก็ทักทายมาได้เด้อเม่นแต่คลิปมาเว้าสู่กันฟังเลยค่ะ คันฝันได้สามตัวแดงจึ้งครึ่งก็อย่าลืมอย่าพลาด ทักทายมาเว้ามาฝากมาตอน เพื่อเป็นแนวทางจ้ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเปิดค่าการมองเห็นนำ ถือปิดกันค่ะค่ะค่ะ เอฟ ซี ค่ะเอาเบาๆหลายใหญ่ไปค่ะเดี๋ยวเสเบิ่งตัวเลขทางมาชัวเก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีว่าเพิ่นส่งตัวใดมาให้สาบนาฝากพี่ตอนน้อง ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆกันจ้า เนี่ยค่ะเพิ่นส่งมาให้สาวนาค่ะ งวดนี้ลุยต่อเด้อว่าซั่นว่าว่าซั่นว่าจ้ะในงวดวันที่หนึ่งธันวาหกแปดจ้า ชุดบนเพิ่นให้วิ่งไปที่สองจ้ะ หลักร้อยเก้ากับศูนย์เด้อค่ะ หลักสิบหนึ่งกับสองจ้า หลักหน่วยเพิ่นฟันไปตัวเดียวแปดโคโลพี่น้องค่ะ ชุดรวยเนาะค่ะสามตัวเม็ดเดียวเก้าสองแปดจ้า เก้าสองแปดเดี๋ยวสาบนาเขียนใส่กระดาษนี่สิตัดให้อยู่ค่ะเพราะว่ามันเม็ดเดียวเนาะเดี๋ยวสิตัดหน้าตัดหลังให้พร้อม จ้ะสำหรับสองตัวล่างเนาะค่ะชุด ชุดล่างวิ่งไปที่สองจ้ะ ให้สองบนสองล่างเลยพี่น้องแสดงว่าสองมาแรงงวดนี่ สองเจ็ดแล้วก็สองหกเด้อค่ะขอให้โชคดีทุกคนมาชัวร์เก้าเก้า จ้ะตามนี้เลยพี่น้องค่ะเดี๋ยวสาวบานาจะไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเนาะเพิ่นก็ได้เอามาแบ่งปันคือเก่าค่ะสูตรคำนวณมีเขามีหลุดค่ะเพราะว่า มันหลุดหลายงวดค่ะสามงวดติดเพิ่นก็เลยหยุดงวดบางหันเพิ่นบ่ได้ลงแต่ว่างวดนี้หนึ่งธันวาเพิ่นได้ส่งมาแบบนี้เอาค่ะเดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจน ตามนี้เลยจ้ามาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีเขียนใส่กระดาษให้แล้วเนาะค่ะหนึ่งธันวาหกแปดจ้า ชุดบนนี่วิ่งไปที่สองตัวเดียวเม็ดเดียวโคโลจ้าเลขปักหลักหลักร้อยมีเก้ากับศูนย์เด้อพี่น้อง หลักสิบมีหนึ่งกับสองจ้า หลักหน่วยให้มาแปดตัวเดียวโคโลพี่น้องค่ะแปดเม็ดเดียวตัวเดียวโคโล เพิ่นจับให้เนาะค่ะชุดรวยชุดรวยชุดเด่นชุดสามตัวเม็ดเดียวเก้าสองแปด อันนี้เฉพาะบนเด้อพี่น้องจ้ะเก้าสองแปดนี่สาบานาเลยตัดให้คือสองแปดสองเก้าแล้วก็เก้าแปด ตัดให้แค่นี้ค่ะเพราะว่ากลับไปกลับมาในนี่แหละค่ะสามตัวเม็ดเดียว ถ้าผู้ใดว่ามักที่เพิ่นจับคู่ให้ก็เอาเลขปักหลักเพิ่นมาจับก็ได้เด้อพี่น้อง ค่ะเลขปักหลักแล้วก็หลักร้อยจังซี่ไหมค่ะ หลักร้อยเพิ่นมีเก้ากับศูนย์หรือผู้ใดจะเอาศูนย์ใส่ก็ได้บ่เป็นหยังค่ะจับจอบแนมที่เลขวิ่งเพิ่นละค่ะเพราะเพิ่นให้ตัวเดียวโคโลวิ่งไปที่สอง สำหรับชุดล่างเนาะค่ะชุดล่างก็วิ่งไปที่สองเม็ดเดียวตัวเดียวโคโลจ้ะ สองเจ็ดแล้วก็สองหก โอ้ค่อนข้างมาแรงคือสองเด้อพี่น้องสองบนสองล่าง สองหกสองเจ็ดล่างข้างบนนี่สองแปดสองเก้าบ่เอาเลขมันบ่หนีไกลดอกจ้ะ กะตามนี้เลยจ้า มาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีหนึ่งธันวาหกแปดเด้อค่ะชุดบนชุดล่างแยกให้พร้อม ตามที่เพิ่นส่งมาให้นี่เพิ่นส่งมาหลายมือแล้วค่ะสาบนาเพิ่งได้หยิบยกมาฝากพี่ตอนน้องเนาะค่ะ แนวทางถ้าผู้ใดยังมักเนาะค่ะตัวเลขของมาชัวร์เก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีก็ลองไปพิจารณาเบิ่ง เลขวิ่งเป็นให้มาตัวเดียวโคโลค่ะถ้าแม่นว่าผู้ใดมีเลขวิ่งแม่นแม่นแม่นก็ลองมาจับประกบก็เลขวิ่งเพิ่นก็ได้จ้า ตามนี้เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นำ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆค่ะ อ่ะพี่น้องคะคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็รวยๆปังๆสู่ขู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข้าคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธา นุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุเอนะพุทธรัตนัง